ลูกสุเยชาภาพ่ยยงเปล่งปีเตะได้ไพาลาจากเข้าเมือเปิ้งหาตทีมันแห่งมันหวังที่เลยย้ำติดเอาที่มันแห่งมาดองกว่าปีฮักน้องใหญ่กว้างนางปอตันลอยต้นน้องฮักปีมีตันสามโ่เมียงมวลเพิํมตนไพาลาในน้องฮักปีมีตานลอยตน ปีฮัางนองมีตานซ้ำตางเมียดงามมวนเพอซ้ำต้อนไทละนอมนำจินนำภายมักเคิอตัำกับหยอดเผื่อไม่หุงหักเฮาเตะเก้าเสยยาวนาเฮินเปื่อนอนอักเสไปนอนถ่วมโพและเมเปิ่นผิดกันปอสู่หักตังเฮาตึดเปียโพหักนางเลปปอนัน Chịt lít mày hiểu liều biển ti non tròn hàng buông mây loạn hàng tài xuống biển ti non cao non ca xin tròn lai ta bia biển ti non cao non ca mặc thắc buồm hứa mặc thắc lươn giờ tàn nay vẫn bài biển hơn ใคใจกลเท่านางใครชวบชวมความนำหนาน,นอองอมเยวเผือกโหขึ้นอยู่ตื่นมอกลินกินและปีขอไผยเตปุ้มวันกัดน้อมแก่เพลิดน,นางกว่าใครเมื่อวันต้วมมานำชมจังมีไรล่าซ้ำว่าลูกนางนำเหมือนลุกมองเสื่อง ลูกสู่ล้หมูเข้าปะเปลี่ยนเวงก็ปีเตยอยู่ตั้งนอกจกกินเอากว่า